พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องมวลชนคนดี ผู้รักชาติรักแผ่นดิน รักประโยชน์สุขของประชาชนได้มา ล้อมรวมพลังกัน ที่พรรคภูมิใจไทยนะ วันนี้เราก็มาเพื่อที่จะ มาสอบถามจริงๆเราก็ไปทุกพรรคนะเรามาสอบถามพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคทุกพรรคแหละนะว่ามีทิศทางมีนโยบายนะอย่างไรนะกับเรื่องของคาสิโน หรือเรื่องอื่นๆนะที่ มันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อสังคม เพราะนะพรรคการเมืองนั้นนะ มีหน้าที่ที่จะ แก้ปัญหาความเดือดร้อนนะ ทุกโทษภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับ ประชาชนเกิดขึ้นกับชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะมีหน้าที่ที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์สุขนะให้กับประชาชนนะเราก็มาสอบถามมาเก็บข้อมูลนะว่าอ่าณวันนี้พรรคภูมิใจไทยคิดอย่างไรนะหรือวันอื่นๆนะว่าแต่ละพรรคคิดกันอย่างไรนะ พระพุทธเจ้าได้ยืนยันนะได้ยืนยันว่านะการคิดพูดทำดีก็จะสร้างผลดีให้กับชีวิตนะการคิดพูดทำไม่ดีก็จะสร้างผลที่ไม่ดีให้กับชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผู้ใดก็ตามนะที่คิดพูดทำไปแล้วมันเกิดผลเสียต่อส่วนรวมในสังคมประเทศชาตินะส่งส่งผลเสียต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนั้นอันนั้นก็จะเป็นวิบากร้ายที่ร้ายแรงนะแต่ผู้ใดก็ตามที่คิดพูดทำสิ่งใดแล้วนะเป็นประโยชน์นะต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนผู้นั้นก็จะได้วิบากดีได้ผลดีที่มากนะ จริงๆแล้วพลังวิบากกรรมนี่เป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรมนะที่จะออกฤทธิ์อยู่ตลอดเวลานะ พระเจ้ายืนยันว่าสิ่งที่สร้างผลให้กับชีวิตแต่ละชีวิตตลอดเวลานั้นก็คือพลังที่อยู่ในใจของแต่ละชีวิตท่านได้ตรัสไว้นะว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยานะใจ หรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงนะใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจนะ แล้วแปลว่าอะไรแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นก็มีพลังในใจนี่แหละเป็นพลังที่สร้างผล และในพระไตรปิฎกที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดพระพุทธเจ้ายืนยันว่า พลังนั้นจะสร้างผลใน วินาทีปัจจุบันนั้นส่วนหนึ่งช่วงเวลาต่อไปในชาติปัจจุบันนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปอีกนะคิดพูดทำดีก็จะสร้างผลดีคิดพูดทำไม่ดีก็จะสร้างผลไม่ดีให้กับชีวิตนะซึ่งพลังดังกล่าวนั้นก็เป็นเหมือนกับคลื่นแม่เหล็กนะ เป็นเหมือนกับที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าทุกอย่างในมหาจักรวาลก็คือคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเราเป็นสิ่งใดๆเวลาแยกย่อยไปก็จะเห็นส่วนประกอบนั้นเป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดแล้วคลื่นแม่เหล็กมารวมกันก็เป็นวัตถุ แล้วคลื่นแม่เหล็กนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เอาไปนะเอาคลื่นแม่เหล็กใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไปสร้างผลต่างๆนะเช่นสร้างภาพแสงสีเสียงในมือถืออย่างนี้เป็นต้นนะคลื่นโทรทัศน์คลื่นมือถือก็สร้างภาพแสงสีเสียงได้หรือสร้างความร้อนความเย็นหรือทำให้ประตูเปิดปิดได้โดยที่นะคนไม่ต้องเอามือไปจับนะมันเป็นคลื่นแม่เหล็กที่มองไม่เห็นหรอกแต่มันสามารถเลื่อนวัตถุต่างๆได้นะเลื่อนโดรนให้เหาะไปเหาะมาได้ชั้นใดนะพลังคิดพูดทำดีหรือไม่ดีก็สามารถดูดดึงสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาในชีวิตได้ชั้นนั้นเหมือนกันนะแล้วก็ผลักสิ่งที่ดีหรือไม่ดีออกจากชีวิตได้เช่นเดียวกันนะผู้ใดที่คิดพูดทำดีนะก็จะดูดดึงสิ่งดีๆเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปนะผู้ใดคิดพูดทำไม่ดีมันก็เป็นคลื่นไม่ดีที่จะดูดดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาผลักดันสิ่งดีๆออกไป หนึ่งในนั้นนะจริงๆเราก็ปรารถนาดีต่อสังคมประเทศชาติและปรารถนาดีต่อพรรคการเมืองทุกพรรคนะรวมทั้งพรรคภูมิใจไทยนะวันนี้เราก็มาเยี่ยมมายามนะถามข่าวถามข้อมูลจากพรรคภูมิใจไทยว่าท่านเนี่ยนะมีความรู้มีข้อมูลว่าคาสิโนในการพนันนะมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะแต่พระพุทธเจ้าในยืนยันว่ามันคืออบายมุขนะอบายก็คือความหายนะนะความเลวร้ายมันเป็นหัวหน้าแห่งหายนะและความเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะผู้ที่จะเข้าไปบริหารสังคมประเทศชาติเนี่ยน่าจะต้องมีปัญญามีความดีมีความดีมีปัญญาที่รู้ว่าสิ่งใดจะเป็นประโยชน์เป็นโทษต่อสังคมประเทศชาติวันนี้เราก็มาพูดมาคุยเพื่อที่จะรู้แนวคิดนะรู้อุดมการณ์รู้ปัญญารู้ความดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ของ พี่น้องพรรคภูมิใจไทยว่าท่านเอ้พรรคนะใช่พรรคภูมิใจไทยว่าท่านคิดยังไงนะประเด็นเรื่องกาสิโนการพนันนะซึ่งนะศาสนาทุกศาสนายืนยันว่าการพนันเป็นสิ่งเลวร้ายเป็นหายนะนะพระพุทธเจ้ายืนยันเลยมันคือหัวหน้าเลยนะไม่ใช่ลูกน้องนะมันคือหัวหน้าแห่งหายนะแห่งความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งมันก็จะทำให้เศรษฐกิจและสังคมนั้นพังพินาศไปหมดนะคนเล่นการพนันเนี่ยส่วนใหญ่สิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าคนทำบ่อนการพนันนั้นเขาไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้เขาเสียเงินหรือพ่ายแพ้แต่เจ้าของบ่อนการพนันนั้นทำมาเพื่อให้เขาได้เงินให้เขาชนะให้เขาได้เงินถ้าเขาอยากพ่ายแพ้อยากให้เงินกับคนอื่นเขาไม่ต้องทำบ่อนหรอกและไม่ต้องเก็บเงิน จากคนที่มาเล่นหรอกไม่ต้อง เก็บเงินจากคนที่เล่นเสียหรอกใช่ไหมเขาก็เป็นคนให้เงินดีกว่าใช่ไหม ถ้าเขาเป็นการเป็นคนที่ต้องการให้เงินคนอื่นให้ประโยชน์กับคนอื่นเขาจะไปเก็บเงินคนอื่นทำไมใช่ไหมนี่ก็ไปเก็บเงินจากคนอื่นที่เล่นเสียเอาเก็บค่าเล่นด้วยเก็บเงินคนอื่นที่เล่นเสียด้วย และออกแบบการพนันก็ออกแบบเพื่อให้ตัวเองชนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคนไปเล่นก็จะเสียเงินซึ่งเนื้อประดาตัวนะเมื่อเสียเงินแล้วส่วนใหญ่หลายคนเลยที่ทำร้ายตัวเองก็มีไม่มีทางออกของชีวิตสิ้นเนื้อประดาตัวฆ่าตัวเองก็มีฆ่าคนในครอบครัวก็มีนะลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่านะเรียกค่าไถ่นะขายเนื้อขายตัวขายยาเสพติดนะหลอกลวงเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำชั่วในทุกเรื่องเลยกลายเป็นว่านะกระบวนการของการพนันนั้นนอกจากทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ทำให้คนเป็นโจรผู้ร้ายด้วยนะ พอเป็นโจรผู้ร้ายถ้ามีคนเล่นการพนันเยอะๆในประเทศไทยเนี่ยนะโจรผู้ร้ายจะเยอะมากขึ้นมากขึ้นแล้วเวลาเราครอบครัวเราลูกหลานเราใครๆนะเดินไปตรงนั้นตรงนี้จะมีความปลอดภัยได้อย่างไร เพราะไม่รู้ว่าจะถูกเรียกค่าไถ่เมื่อไหร่ใช่ไหมจะถูกทำร้ายเมื่อไหร่ถูกลักวิ่งชิงปล้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยแล้วชีวิตก็เป็นไปด้วยอันตราย นะนอกจากโจรผู้ร้ายที่เกิดจากการเล่นการพนันแล้วนะแหล่งการพนันนั้นก็ยังเป็นนะแหล่งฟอกเงินของคนชั่วคนชั่วโกงเงินประชาชนหรือทำชั่วใดๆไปก็แล้วแต่ทำผิดกฎหมายไปก็สามารถใช้แหล่งการพนันนั้นฟอกเงินได้ก็ทำให้มีเงินมาทำชั่วต่อไปมีเงินมาจ้างคนนั้นคนนี้มาร่วมกันในการทำชั่วให้ไปทำชั่วแบบนั้นแบบนี้แม้แต่ทำผิดกฎหมายก็จ้างคนตัดสินตามกฎหมายนะให้ตัดสินให้ตัวเองนั้นไม่ผิดกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมาย แบบนี้คนชั่วโจรผู้ร้ายจะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะเราเดินไปไหนไปไหนก็มีแต่โจรผู้ร้ายแล้วชีวิตของเราจะปลอดภัยได้อย่างไร นี่คือสังคมก็เดือดร้อนเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายเต็มไปด้วยอันตรายเศรษฐกิจก็พังหมดตกคนสิ้นเนื้อประดาตัวก็มีเงินซื้อข้าวซื้อของกันเศรษฐกิจก็พังหมดนักท่องเที่ยวทั้งในทั้งต่างประเทศนักลงทุนทั้งในทั้งต่างประเทศก็ไม่กล้ามาลงทุนทำไมไม่กล้ามาลงทุนล่ะมันเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายใครจะกล้ามาลงทุนไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยใช่ไหม มันไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยนะนี่แหละการพนันมันร้ายมากเลยเพราะเศรษฐกิจพังพินาศหมดเลยนะ แค่นี้นะแค่ว่านะได้ข่าวว่านักการเมืองในรัฐสภาพยายามที่จะผลักดันกาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยเท่านี้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายไปเยอะแล้วใช่ไหม ยิ่งถ้าทำการ พนันถูกกฎหมายเข้าไปอีกนักท่องเที่ยวจะหายไปอีกเท่าไร นักลงทุนจะหายไปอีกเท่าไร แล้วเขารู้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยขนาดมีการพนันผิดกฎหมายนะมีการพนันผิดกฎหมายพวกนักการเมืองพวกนะข้าราชการที่รับผิดชอบยังปราบได้ไม่หมดเลยใช่ไหม ส่วนใหญ่รับสวยด้วยใช่ไหม ก็ยังไม่สามารถปราบได้เลยอ่ะแล้วไปตั้งถูกกฎหมายขึ้นมาและไอ้ผิดกฎหมายในตอนนี้จะปราบได้อย่างไรก็ไม่ว่าผิดเห็นเห็นอยู่แล้วก็ยังปราบไม่ได้ใช่ไหม แล้วเขาจะไปเสียภาษีให้โง่ทำไมเล่าใช่ไหมก็ทำผิดกฎหมายตามเดิมใจสวยตามเดิมก็พอแล้วใช่ไหม เพราะทำผิดกฎหมายภาครัฐก็แก้ปัญหาเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นว่าการพนันผิดกฎหมายยังอยู่เหมือนเดิมแต่ได้การพนันเพิ่มขึ้นคือการพนันถูกกฎหมายใช่ไหม ประเทศไทยเราได้การพนันเพิ่มขึ้นไปอีกได้หัวหน้าความพินาศชิบหายหัวหน้าความเลวร้ายเพิ่มขึ้นไปอีกทุกวันนี้มันก็ลำบากอยู่แล้วทั้งเศรษฐกิจและสังคมยังจะมาเพิ่มปัญหาเศรษฐกิจเข้าไปอีกใช่ไหม เพิ่มปัญหาสังคมเข้าไปอีกใช่ไหม นี่คือเรื่องของการพนันนะมันจะหนักเข้าไปใหญ่เลยต่อให้พวกที่ทำถูกกฎหมายนั้นน่ะอ้าวจดทะเบียนตามกฎหมายเสร็จแล้วเขาทำผิดกฎหมายจะไปแก้เขาได้อย่างไรเพราะว่าตอนนี้ไอ้ที่ทำผิดกฎหมายก็แก้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีปัญญาจะแก้อยู่แล้วใช่ไหม แบบนี้ก็ยิ่งเพิ่มหายนะให้กับเศรษฐกิจและสังคมประเทศชาติหนักเข้าไปอีกความไว้วางใจของนักลงทุนนักท่องเที่ยวทั้งในทั้งต่างประเทศนี่จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วก็เกิดความเดือดร้อนหนักขึ้นหนักขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศชาติเพราะฉะนั้นเรานะประชาชนคนไทยของเราจึงเป็นห่วงนะเป็นห่วงเป็นใย นะชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะว่าจะได้รับอันตรายจะได้รับหายนะนะจากการพนันทั้งผิดและถูกกฎหมายเพราะพวกเรานั้นไม่เอาการพนันทั้งผิดและถูกกฎหมายใช่ไหม เราไม่เอาทุกคู่ผิดกฎหมายก็ไม่เอาถูกกฎหมายก็ไม่เอาเพราะไม่ว่าผิดหรือถูกกฎหมายมันก็คือหายนะด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหม ความเดือดร้อนได้เลยใช่ไหม เราไม่เอามันจะผิดหรือมันจะถูกกฎหมายก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเอามาทำลายทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาภูมิใจไทยว่าท่านน่าจะมีปัญญาจะมีความดีเติมเต็มกันกับประชาชนไหมน่าประชาชนมวลชนคนดีนี้ไม่เอาการพนันใช่ไหม เราเอาอาชีพที่ดีๆใช่ไหม ประเทศไทยมีอาชีพดีเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม มีมากมายเรามีกสิกรรมไร้สารพิษมี ชีวิตสุขภาพดีมีเศรษฐกิจพอเพียงมีสิ่งดีๆในประเทศไทยมากมายไปหมดเลยถ้าเป็นคนดีมีปัญญาจริงๆย่อมมองเห็นสิ่งดีงามนั้นใช่ไหม เราจึงเอาสิ่งดีงามที่เรามั่นใจและได้พิสูจน์ด้วยตัวเราว่าสามารถอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยอาชีพดีๆพฤติกรรมดีๆใช่ไหม ไม่ต้องเอาอาชีพชั่วๆพฤติกรรมชั่วๆแบบการพนันก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาเติมพลังความดีนะกับพรรคภูมิใจไทยวันนี้แล้วเราก็ดูว่านาพรรคภูมิใจไทยจะรับพลังความดีจากประชาชนได้หรือไม่ใช่ไหมถ้ารับพลังความดีจากประชาชนไทยได้เราก็ร่วมรวมพลังกันพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไปใช่ไหม แต่ถ้ารับพลังความดีไม่ได้รับได้แต่พลังความชั่วจากการพนันการคดโกงหรือการชั่วต่างๆเราก็ไม่คบกันอีกต่อไปใช่ไหม นะก็อยู่ที่พรรคภูมิใจไทยว่านะจะเป็นพรรคการเมืองที่ดีหรือพรรคการเมืองที่ชั่วถ้าเป็นพรรคการเมืองชั่วเราก็เลิกคบกันใช่ไหม ถ้าเป็นพรรคการเมืองดีเราก็คบกันส่งเสริมกันต่อไปใช่ไหม ขอเป็นกำลังใจให้กับพรรคภูมิใจไทยทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องประชาชนดีทุกท่านครับขอบคุณครับ